ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงในชื่อชุด Winter is Coming วงโยธวาทิตโรงเรียนบุญวัฒนา Winter is coming วงโยธวาทิตโรงเรียนบุญวัฒนาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะสงสัยไหมคะ Winter is coming หนูนั่งดูตั้งนานค่ะอาจารย์พรส
ครับ
เอ๊ะทำไมมีกล่องกล่องอ๋อ
ครับ ก็เหมือนกับว่าใช่
Winter is coming
ใช่ใช่
เมื่อฤดูหนาวจะเข้ามา รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลพิเศษค่ะ ประเภท Best Wins นะคะ Best Wins วงโยธวาทิต ได้รับรางวัล Best Wins ได้แก่วงโยธวาทิตโรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมา เรียนเชิญนางเบญจมาศอุปการะผู้ทรงคุณวุฒิด้านกิจการองค์กรสโมสรกีฬาและนันทนาการจังหวัดชัยภูมิเป็นผู้มอบรางวัลอีกครั้งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอขอบคุณนางเบญจมาศอุปการะผู้ทรงคุณวุฒิด้านกิจการองค์กร สโมสรกีฬาและนันทนาการจังหวัดชัยภูมิเป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ วงโยธวาทิตได้รับรางวัล Best Drum Major ได้แก่วงโยธวาทิตโรงเรียน บุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และลำดับต่อไป วงโยธวาทิตได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์นครชัยบุรี ประจำปี 2565 ได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยคะแนนความสามารถระดับเหรียญทอง ด้วยคะแนน 88.592 ได้แก่วงโยธวาทิตโรงเรียน บุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ค่ะ ขอเชิญตัวแทนทีมที่ชนะเลิศนะคะ ขึ้นบนเวทีนะคะ เพื่อรับถ้วยพระราชทานนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะหันไปทางแท่นประดิษฐานถ้วยรางวัลพระราชทานนะคะ และถวายคำนับค่ะ วงโยธวาทิตได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์นครชัยบุรีประจำปี 2565 ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้แก่วงโยธวาทิตโรงเรียน บุญวัฒนา จังหวัดนครราชสีมา และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ นายสมบัติไตรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นผู้มอบประกาศนียบัตรนะคะ และป้ายเงินรางวัลนะคะ ให้กับวงโยธวาทิตที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนบุญวัฒนาอีกครั้งค่ะ